สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ ตอนนี้นกก็อยู่ที่บ้านลุงแล้ว มาถึงก็เงียบมากเลยค่ะทุกคน ไม่มีคน เดี๋ยวนกจะพาไปดูบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นบรรยากาศหน้าบ้านเวลานี้ จะให้ชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะคะ เดี๋ยวจะเดินไปดู เออนั่น เออพันวะ เจ็บแรง สวัสดีค่ะ พี่กัปตันนะคะ เพิ่งมาถึงค่ะ นี่นะคะ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องป่องปาย นี่นะคะ ช่างก็กำลัง อันนี้คือทำอะไรอ่ะ อ๋อ มันที่รองนะคะ สวยอะทุกคน คนรุกคนพองค่ะ นี่ยินบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ดูใกล้ๆเลยนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนดูละเอียดละเอียด หนาว มือก็คืออันนี้เลยอะโอ้พี่น้อง หนาวจนมือดำ
มันแตกเนี่ยอันเนี้ยไปหาซูน
ไม่ ช่างว่า
โอ้พระอาทิตย์ตกดินมุมนี้อีกแล้วนะครับ มุมเดิม
นี่ตรงนี้เป็นที่เดิน ลอดได้นะคะ
พูดได้ครับเสือขาว
<sighs> ผู้ใด นี่นะคะ
มาตอนไหนครับ
มาถึงเมื่อกี้นี่ค่ะ <laughs> เดี๋ยว อันหนึ่งเมื่อกี้นี่งับ
โอ้ย ยามถ่ายคลิปเนี่ยคนละทักมาโหลดเนาะ
สวย นี่นะคะทุกคน ต้องมาดู สวยมาก สวยงามมากค่ะ
มีน้ำยาโคนโคน โคนสาเขาทำไมนะคนมีน้ำยา เอาแต่ปฏิบัติยา
ยาวมากนะคะทุกคน โอ้ย อลังการมากค่ะทุกคน นี่นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้คือจะเดิน เดินลอดได้นะคะ ทำ อันนี้เหรอคะ
โอ้ยก็ใกล้โพดเด้อ
ไก่พูดลุงจอยลุงจอยบอกว่าขาดอะไรรู้ป่ะขาดสปอตไลท์
น่ามาเสียนคนได้อยู่นี่
ไฟสัตว์
แบบนี้ใช่ไหม
เพื่อ เอฟ ซี
ได้ไหมแล้ว
นี่อ่ะ
จะมาอ้วน
นี่นะคะ
ดีขนาดนี้
เดี๋ยวหนูจะถอยออกมาให้ดู นะคะทุกคน นี่ บรรยากาศเย็นๆนะคะที่บ้านลุง เอ้า นะคะทุกคน หนาว หนาวมาก วันนี้ก็มี เอฟ ซี มาหาลุงด้วยนะคะ แต่ว่าลุงไม่อยู่บ้านเนาะ หนาวทุกคนหนาวมากอยู่กรุงเทพ หนาวสุดๆเลย ตอนนี้ก็เงียบเหงานะคะ อันนี้ป้าสากำลังขาย ขายติบข้าวนะจ๊ะ
จ้า
นี่
มีหลายอย่างค่ะ
จักบาทนะป้าสากองละจับไอเนี่ย กระติบละจักบาท
เนื้อแดดเดียวก็ได้ อันนี้ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาท มีเนื้อแดดเดียวด้วยนะคะ
เนื้อแดดเดียวแซ่บ
เนื้อแดดเดียว มีแต่เนื้อแดดเดียวป่ะ
แซ่บแซ่บหมูนี่เด้
มีหมูด้วย มีเนื้อด้วยเนาะ พูดเลยป้ากี่บาทคะ
อันนี้ประมาณครึ่งครึ่งกิโลสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะคะ
อ่าอันนี้จะเป็นแพ็คละสองร้อย
อันนี้นะแพ็คละสองร้อย
แมน อันนี้เนื้อ อันนี้ก็แพ็คละสองร้อยนะคะเนื้อแดดเดียว
เนื้อแดดเดียวนะคะ อร่อยมากค่ะ
อร่อยอร่อย
กินทุกวัน
แมนอันนี้ก็ไส้กรอกหมู
อันนี้ก็ไส้กรอกหมูนะคะ
อันนี้หนึ่งกิโลหนึ่งหรือครึ่งเนาะหนึ่งกิโลเนาะราคาหนึ่งร้อยเออสองร้อยบาท
โอ้คุ้มมากค่ะ
แมนอันนี้ก็เนื้อไส้กรอกเนื้อ
อันนี้ไส้กรอกเนื้อเมื่อกี้หมู
ครึ่งกิโลหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ นี่นะคะทุกคนสั่งมาได้เลยค่ะ
สั่งได้ค่ะ ภาษาจะเอาลงตู้แล้วคำแล้วป้าไปเบิ่งเขามัน
ใช่แล้ว อ๋อ เจียวลงแล้วมันบอล
เออลงไว้ก่อน
นี่นะคะเคียงเนื้อ คำผง
ติดต่อมาที่นี่เลยเบอร์ภาษาเลย
ติดต่อที่เบอร์ภาษาเลย
ภาษาขายส่งเอง
ทักนกมาก็ได้เดี๋ยวหนูบอกภาษาเองนะคะทุกคน
เดี๋ยวป้าไปใส่เข่ากันเด้อนกเบิ้งให้ป้าเลยเด้อ
โอเค
ใส่ข้าวก่อน
บรรยากาศยามเย็นนะคะ หนาวมากพี่น้อง ใครที่สนใจลูทีนแซดนี่เลยนะคะ บำรุงสายตาสามารถ สั่งซื้อได้เลยนะคะ แอดไลน์นี้ สำหรับคลิปนี้นะคะนกก็ขอตัวไปก่อนนะคะทุกคนวันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆเลยนะคะนกก็ได้เก็บบรรยากาศไว้ให้ทุกคนดูแล้วเนาะก็เป็นช่วงหน้าบ้านตอนเย็นๆของหน้าบ้านลุงนะคะ เดี๋ยวนกขอตัวไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งด้วยสำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
จังหวะ